ผมวันนี้ผมจะมารีวิว H.maguire ครับ ผมใช้แล้วโคตรเทพ สูงร้อยเก้าสิบสี่ อายุยี่สิบเจ็ดครับ ถนัดเท้าขวา เป็น position game ครับ เก่งเอ่อแบบคือ heading เก้าสิบสามครับ แล้วโหจำเก้าสิบเอ็ดโหเก้าเก้าความดุดันเก้าเจ็ดแบบเป็นกองหลังที่แบบสูงสูงอยู่แล้วกระโดดดีมี skill heading weighted pass man marking skill กองหลังอะไรพวกนี้ครับ เป็น บิวอัพ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูความสามารถของ H.maguire กันเลยนะครับ นี่เดี๋ยวผมเข้าไปให้ดูเลย คือคือคือ overall rating มันแค่เก้าสิบสี่แต่ผมว่าเก่งนะ เก่งจริงๆ เก่งจริงๆ อืม ดูฟอร์ม ดูฟอร์ม โอ้โห ได้ได้แหละ ได้แหละ ได้ได้ได้ ดูฟอร์มก่อน ดูฟอร์มก่อน โอเค ไปเริ่มแมตช์กันเลย อืม เดี๋ยวเยี่ยม เป็นคนพร้อมเจแล้วครับ ผมจะเอายืนคู่กับรามอสนะครับ คือเกมนี้ฟอร์มตกนะครับ แล้ววันบิซาก้าตัวแบกตัวหนึ่งของผมก็ตกนะครับ เสียดายครับ ผมเลยเอากูตัวมา พวกโกผมฟอร์มไม่เท่าไหร่ครับ แล้วกูคือกูตัวมันฟอร์มดีกว่า โอเคครับ เริ่มแล้ว เริ่มแล้ว เริ่มแล้วครับ เริ่มแล้ว อืม นี่ดู นะครับ อืม มาดริดสายแซดเจอกับเบลเยียม อืม นี่ เปิดมาแฮร์รี่เคนครับ โอเคครับ โอเค บูโน่ ฟาร์นันเดส เบตงเกนครับ ทอแกนนาซา เอดานาซา ยูริเตเลมัง โรเมลูลูกากู เดบรอย ตอนนี้มารินีตัดบอลได้ครับ สโค จังหวะนี้แฮร์รี่เคนส่งในช่องครับ ไม่ผ่านครับ เอ็มบัปเป้ แม็กไกวครับ แม็กไกว นี่โมงครับ คือสูงตั้งร้อยเก้าสี่ครับ แล้วแบบ คือ แบบ คือกระโดดตั้งเก้าสิบสามครับ จังหวะนี้แฮร์รี่เคนปั่นครับ ไม่เข้าครับ ไม่เข้าครับ เอ็มบัปเป้จะมาซ้ำ แต่ว่ากูตัวออกไปก่อนครับ จังหวะนี้ โอ้โห กูกูตีโดนแย่ง โอเค แต่ว่ากูยกขึ้นมาได้ครับ ปีโล ปีโล ปั่นครับ ปั่น เข้าครับ ปีโล โอ้โห ปั่น ปั่นดีครับ ใครจะหามาใช้ก็เก่งครับ แต่ว่าวิ่งช้าหน่อยครับ แบบ คือถ้าจะเล่นต้องต้อนครับ อันนี้เปิดมาครับลูกากูครับ ส่งให้เดเนเยอร์ครับ มูนิเยอร์ มูนิเยอร์มูนิเยอร์เลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงโดยบูโน่ฟาร์นันเดสตัดครับ ส่งให้เอ็มบัปเป้โอ้โหเอ็มบัปเป้ไม่สามารถเอาบอลได้ครับเอดานาซาเอดานาซาเอดานาซา เอ็มบัปเป้ได้บอลครับแต่วันนี้ก็ เอ่อ วางบอลให้กูตีครับกูตีกูตียิงครับโอ้ ครับ กูตีกูตีนี่ผมว่าโคตรเทพเลยคือแบบผมใช้ครับแบบเก่ง เก่งมากๆแบบคือผมไม่ค่อยเห็นในโหมดออนไลน์ที่เขาใช้กูตีกันเลย โคตรงงแบบโคตรเก่งอะเมื่อก่อนผมเอายิงไกลแบบผมว่ามันโหดกว่าลัมพาร์ดอีกนะเล่นสโคสโค มูนิเย่มูนิเย่สโคยังได้ครับโอ้โหทำออกไม่เป็นไรครับ นำอยู่สองลูกครับ อยู่ที่เตเลมองมูนิเย่มูนิเย่มูนิเย่ ออกไหมออกไหมออกออกไหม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 ปีโลปีโลโอ้โหปีโลยังไม่ได้ครับ ลูกากูลูกากูยิงครับอืมแล้วแล้วกูตัวผมเซฟไงฮะนี่กูเตียนี่คือกูตัวเก้าห้าทุกอย่างกันเก้าสิบเก้า โคตรเถื่อน อืมส่งบอลให้เอริเคน โอเคเอ็มบัปเป้เอ็มบัปเป้โอ้โหไม่ไม่ไม่ได้ครับไม่ผ่านไม่ผ่าน เดบอยเดบอย มูนิเย่มูนิเย่ เอ็มบัปเป้ยังมูนิเย่ได้ครับ โอ้ส่งส่งบอลครับ จังหวะนี้เดนิเย่ ยังบอลได้ครับกูตัวครับ ไม่ไกวไม่ไกวไม่ไกวโอ้โหไม่ได้ครับเจอลูกากู อืม ไหนไหนไหน โอ้โหมาผมเจอโอเคเมื่อกี้แบบ อืมเมื่อกี้ลูกากูมงออกนะครับแบบอืมคือแม่กวายก็แบบแทกด้วยแหละตอนที่มง นี้ก็เปิดเปิดไหมครับเปิดเปิด อืมเอ็มบัปเป้มงไม่ได้ครับอืม นี่จะเป็นแบบ พวกคนมงเทพๆนี้อาจจะเป็นแบบ เอ่อคนที่มงเทพๆจะเป็นเมื่อกี้ถ้าเป็นแฮร์รี่เคนนี่น่าจะมงเข้านะครับอืมตรงนี้เวตองเก้นเวตองเก้น ทอเกนอาซา วิสเซนนะครับอเล็กวิสเซนยูริเตเลมอง เอดานาซา แฮร์รี่เคนโอทำฟ้าครับแต่แต่ก็เป็นโอกาสได้เปรียบครับ ยูริเตเลมอง เดนาซาครับจังหวะนี้ โอ้โห วานมาวิสก้าได้บอลครับ เอ็มบัปเป้เอ็มบัปเป้เอ็มบัปเป้ไม่ได้ครับ ตัว นี่ รามอส อกหัก โอ้โห ของผมของเกมแค่สามสิบเก้าด้วยความที่ผมเป็นเคาน์เตอร์แท็กด้วยนะผมเอาฟอร์รันลงมาเลย แบบผมชอบมากเลยฟอร์รันเนี่ยโคตรเก่ง แบบคือไม่รู้อะแบบคือมันเล่นง่ายครับคือฟอร์รันมันเล่นง่ายจริงๆ เทไปเริ่มเกมไป ไปกันโอเค ตอนนี้ก็นำอยู่สองศูนย์ครับมาเราเลยนะ เดนิเยอร์เดนิเยอร์ ส่งให้ทอร์เกนอาซา ซาซาซาส่งกลับครับส่งกลับให้อเล็กวิลสัน โอ้บรูโน่ฟร์นันเดสเกือบยังได้ครับ นี่สโคสโค โอ้ โทเบียนเดเวลยูริเตเลมอง จังหวะนี้เดบราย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  จะเปิดไหมครับจะเปิดเปิดครับ ฮึมลูกากูมงไม่ได้ครับ แบบอืม เทปเกินแบบแบบนี้แบบไม่ไปแบบ แบบ แบบคือแบบอืมเมื่อกี้แบบพูดพูดไม่ออกคือคือแบบไปแบบ แบบทำแบบทำทรงเหมือนจะโมงแต่ก็ไม่โมง วันนี้ไปตรงเก้นไปตรงเก้นไปตรงเก้น ตรงเก้น ตรงเก้นอาซา อ๋อแหลกแหลกโอ้แหลกได้ไงเนี่ยโอ้โหเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับแหลก แหลกแมวแมวแมวเฮ้ย แมวแมว แหลกจังวะเนี่ยโอเคเอริเคนได้แล้ว เอริเคนเอริเคนเอริเคนปั่น กูตีกูตีกูตียิงยิงโอ้โหกูตีเซฟได้โคตรงงอะไรเนี่ยเฮ้ย เราส่งให้เดบรอยเดบรอย เดบรอยปิโลปิโลโอ้โหมันจะยิงได้แต่ก็ยังไม่ได้ มูนิเย่มูนิเย่มูนิเย่ โอ้มูนิเย่แหละจะมาแทกแล้วมอสอ๋อออกเฉยโอ้โหยังได้ โอเคสโคสโคสโคฟอลันครับจังหวะนี้โอ้โหสโค เป็นไรไม่เป็นไรเดนิเยอร์เดนิเยอร์ยูริเตเลมองเตเลมอง ฮาซาฮาซาโอ้โหตัวแกนาซา แบบมงแบบวงได้ไงไม่เข้าใจอะครับ ฮาซาฮาซาฮาซาหาโดนกูตียังไปเซ่ เรื่องแค่นี้อย่าให้ถึงมือกูตีสโคสโค โหไม่ได้ครับอืมโคตรงงแบบงงสุดในปัตตภีแล้วครับ อือหือ พอลูกากูลูกากูลูกากู ลูกากูฮะ ลู ลูลูกากูโดนโดนสองคนก็ไม่ไหวเหมือนกันนะเออ ฮะไปต้องเก็ต มันจะมันจะยังไม่ได้ ฟลันฟลัน บูโน่ฟร์นันเดสปั่นโอ้โหไม่ได้ กูตีกูตีวิ่ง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 กันไปก่อนเผื่อเผื่อส่ง ยังไงยังไงโอ้โหไม่ได้ มาไกวมาไกวความสามารถปังโอ้โหเป็นไงโมงโมงพวกตัวมันสูงร้อยเก้าสี่หาโยนจังหวะนี้ หาสองร้อยคิว มา ฟลันฟลัน อุ้ยเซฟได้ยังไงปั่นปั่นนะครับโอ้โห โคตรงงตะกี้โคตรงงครับโอ้โห เซฟได้ยังไงเนี่ยเฮ้ยยังงงเลยโอ้โห ปีโลปีโลปีโล ปีโลเปิดเปิดเปิดเดี๋ยวผมจะสาธิตการเปิดสุดหล่อเท่ดู นี่เปิดแบบนี้แต่ว่าโทรศัพท์ผมหลอนนะครับโอเค ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวโชว์ไม่ได้เดี๋ยวโชว์ เดี๋ยวโชว์ให้ดูนี่ปั่นโค้งๆนี่โอ้โห อย่าให้เมาส์ได้ปั่นนะครับน้องๆดู ดู ดูงงงงฮ่าโชว์โชว์ โชว์ท่าดีใจอืมงงหรือเปล่างงหรือเปล่างงอะเออ อืม โคตรเทพ เทพไม่พอเทพด้วยโอ้โหแบบยับเลยโดนเมาส์โดนเมาส์ยิงปั่นเข้าไปโอ้โหถึงจะเป็นโกเทพแค่ไหนก็เซฟไม่ได้โอ้โหบอกเลย ว่าดีทูบีอันเดอร์เวล เดดเมอร์เทนฮะ เดดเมอร์เทนเล่นกองหน้าไม่ใช่เหรอใครเอามาเล่นแบ็คเนี่ยเฮ้ออ่าโอเค โอ้โหโอ้โหใส่อย่างเถื่อนนะครับ นี่เกมมันยิบไปหนึ่งดอกโอ้ใส่เถื่อนเกิน โอ้เดดเมอร์เทนใส่เถื่อนเกินใส่เถื่อนเกินครับ ดูครับโอ้โห เมอร์เทนใส่เถื่อนเกินโอ้โหเจ็บเจ็บเลยครับแบบตัวผมเจ็บอะไรเงี้ยเออ นี่สโคสโคโอ้ตรงนั้นกูตีกูตีวันบิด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  ทำทำทำให้ทำทำทำโอ้โหแต่ส่ง ปั้งโอ้โหติดติดตัวบี้อันเดอร์เวลโอ้เดดเมอร์เทนเดดเมอร์เทน โอ้โหจบแล้วโอ้ได้ยังไงวะ จบแล้วจบแล้ว เมื่อกี้ได้ยินนี่โอ้โห เรตติ้งโอ้โหแบบคือกูดีแมนอันเดอร์แมทอะครับน้องๆโอ้ ดูแบ็คไปดูแบ็คไป นี่ ดูแบบอืมอินเตอร์เซปชั่นสองเลยทัดหนึ่งจากบอลสองโอ้โหโอเคต้องจบแค่นี้นะครับสวัสดีครับ